อยากให้มะนาวออกดอกออกผลเยอะๆแบบนี้ ผมต้องทำยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ มะนาวเนี่ยจะออกดอกในช่วงเดือนมิถุนายนพฤษภาคมในช่วงนี้ แล้วก็จะออกเป็นลูกเล็กๆขึ้นมา แต่ว่าก่อนที่เขาจะออกดอกเนี่ยนะครับ เขาจะต้องสะสมสารอาหารมากเพียงพอ เขาจึงจะสามารถที่จะออกดอกได้ เขาจะสะสมสารอาหารเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับ ก็จะสะสมมาเรื่อยๆ แต่ถ้ามะนาวไม่ออกดอกในช่วงเดือนพฤษภาคม หลังจากนี้ไปแสดงว่าผิดปกติครับ ธาตุอาหารหลักก็จะมี เอ็น พี เค ถ้ามะนาวไม่ออกลูกไม่ออกดอก แสดงว่ามะนาวเนี่ยสะสมสารอาหารหรือธาตุอาหารไนโตรเจนมากเกินไป ส่วนฟอสฟอรัสและแคลเซียม มะนาวสะสมน้อยไปจึงไม่สามารถที่จะออกดอกได้ วันนี้ผมมีวิธีที่จะเพิ่มแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสให้กับมะนาวเพื่อที่จะเร่งให้มะนาวเนี่ยออกดอกออกลูกเยอะๆให้เราได้เก็บกิน มีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ อันดับแรกผมจะผสมปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยคอกในอัตราส่วนเท่าๆกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็โรยรอบๆทรงพุ่มเลยครับ หลังจากที่เราโรยเสร็จนะครับ เราก็รดน้ำตามปกติครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีที่จะช่วยเพิ่มแคลเซียมและฟอสฟอรัสให้กับต้นมะนาว อันนี้เป็นน้ำหมักเปลือกกล้วยนะครับ ผมหมักเปลือกกล้วยเฉยๆนะครับ เฉพาะเปลือกกล้วยกับน้ำซาวข้าวหมักเอาไว้เป็นเวลาสามวันครับ น้ำซาวข้าว และก็เปลือกกล้วยครับ หมักให้ท่วมเปลือกกล้วยนะครับ หมักเอาไว้เป็นเวลาสามวัน เสร็จแล้วก็มาผสมน้ำ โดยน้ำสี่ส่วน น้ำซาวข้าวที่หมักเปลือกกล้วยอันนี้นะครับ น้ำหมักเปลือกกล้วยเนี่ยนะครับ หนึ่งส่วนครับ หนึ่งต่อสี่นั่นเอง ในเปลือกกล้วยเนี่ยมีแคลเซียมและก็ฟอสฟอรัสเยอะเลยนะครับ เพียงพอที่จะให้ต้นมะนาวเนี่ยออกดอกออกผลได้ แล้วก็นี่เลยครับ ราดลงไปเลยรอบทรงพุ่มนะครับ ไม่ใช่เฉพาะต้นมะนาวเท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้กับพืชทุกๆชนิดที่มันไม่ออกดอกออกผล เราสามารถที่จะเพิ่มแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสให้กับเขาได้ โดยวิธีที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ